พาผู้ชมนะคะไปติดตามเรื่องของเกี่ยวกับไซเบอร์กันแน่ค่ะ โดยทางตำรวจไซเบอร์เพิ่นออกมาเตือนประชาชนหลังพบกลุ่มมิจฉาชีพใช้กลอุบายตีสนิทผู้ค้าออนไลน์ออกโอนเงินซ้ำซ้อนอ้างระบบขัดข้อง ก่อนข่มขู่จนเหยื่อนี่ค่ะสูญเสียเงินเป็นจำนวนหลายเลยค่ะ ในเรื่องนี้นะคะ ทางแฟนเพจ Facebook ตำรวจไซเบอร์ค่ะ ออกมาประกาศเตือนพี่น้องประชาชน หลังตรวจพบรูปแบบการหลอกลวงใหม่ของมิจฉาชีพ เอามากันอีกแล้วค่ะ มาแบบหลายอย่างเลย ที่แฝงโตมาเป็นลูกค้า ติดต่อสั่งซื้อสินค้าจริงเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือ ก่อนสิชักชวนผู้ขายเข้าไปในกลุ่มไลน์ โดยอ้างขั้นตอนการลงทะเบียนร้านค้าออนไลน์ จากนั้นมิจฉาชีพค่ะจะสร้างสถานการณ์ว่ามีระบบนะคะ ว่าระบบนี่มีปัญหา บ่ว่าสิเป็นยอดเงินค้าง ระบบชำรุด หรือการถอนเงินผิดพลาด พร้อมกับการกดดันนะคะ ให้เหยื่อโอนเงินเพื่อแก้ไขระบบซ้ำหลายเทื่อ หากผู้เสียหายเริ่มเอะใจนะคะ หรือปฏิเสธ จะใช้การข่มขู่ทางกฎหมาย เพื่อเร่งให้โอนเงิน จนเฮ็ดให้เหยื่อบางรายนะคะ สูญเงินรวมมูลค่านับล้านนำกัน ซึ่งทางตำรวจไซเบอร์เพิ่นก็เน้นย้ำนะคะ แนวทางป้องกันโดยขอให้ประชาชนอย่าหลงโอนเงินก่อน เนื่องจากระบบนะคะ เนื่องจากบ่มีระบบการเงินใดที่ต้องโอนเงินเข้าเพื่อจะถอนเงินออก พร้อมเตือนให้หลีกเลี่ยงการเข้ากลุ่มแชทแปลกหน้า หรือการซื้อขายควรดำเนินการผ่านแพลตฟอร์มหลักที่มีระบบคุ้มครอง และก็หมั่นสังเกตพฤติกรรมคนใกล้ชิด หากพบความผิดปกติควรที่จะซอยกันตรวจสอบอย่างใจเย็น หากพบพฤติกรรมต้องสงสัยหรือว่าได้รับความเสียหายก็สามารถแจ้งเบาะแสได้ที่เว็บไซต์ thaipoliceonline.go.th ค่ะ หรือว่าสิเป็นสายด่วน 1441 ตลอด 24 ชั่วโมง ตัวนี้ก็เป็นข้อมูลข่าวสารดีๆนะคะ จากทางแฟนเพจ Facebook ตำรวจไซเบอร์ บช สอท นั่นเองค่ะ เอา อย่าหลงเชื่อเด้อค่ะ คันไผเห็นหรือว่าเห็นผู้อื่นที่เข้าข่าย ครับ ในการเกี่ยวข้องกับเรื่องเหตุการณ์แบบนี้ก็สามารถที่จะตักเตือนกันได้ แล้วก็บอกกล่าวนั่นเองค่ะ